ซิวโก
ซิวโก เอาไม่จบ
มี
มี
อีก
อีก
ที่
ที่
ไหนนะ ที่ไหนนะเชียงราย
ที่น่าน
ที่น่านหรือ
เชียงราย
ที่ภาคเหนือ
เชียงราย
เชียงรายภาคเหนือเชียงราย
ค่ะ เชียงราย
เชียงรายครับ
ปลายปีครับ
ไป
ไป
ไปไหม
ไหม
ก็
ต้องถาม
ไปไหมครับ
เอามา
เราตัวครับ
อาจารย์
ปรึกษากันหารือกันค่ะ
พระอาจารย์ให้ไปไหมครับ
ไป
ไปไปก็ไปครับอาจารย์
ไปล้างป่าช้าแม่
ถามเราตัว
ไปล้าง
สิ้น
ก่อนครับ
ป่าช้าไหมไปล้างป่าช้าไหม
ปี
ทุก
ไป
ไป
ค่ะ
ไปไปทำบุญ
ไป
ไป
ด้วยกัน
ด้วย กัน
กัน
ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ไหมครับ
ทุก คน นะ
นะ
อย่าพูดกันเยอะ
กับ
ครับ
ลา
อาจารย์บอกแล้วไปด้วย
พี่มนต์พี่มนต์พี่มนต์ พี่มนต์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  มนต์เอาพี่ดาวใส่เราเนี่ย
มาแล้วมน
เอานั่งเก้าอี้
เอาจับก่อน
โอ้โห
ขาจังอะ
นะหาเหนื่อยเลย